哦，回来回来回来！
What the fuck？
你们怎么会发生交通意外？
我们在公路上就就发生交通意外了。漂亮！Good.
Good.
มีเหรอ
เฮ้ยข้างหน้าคนคนเห็น
สวยสวยขวา ยาระเบิดไป
เฮ้ยหลังมา หลังมาซ้อนอ่ะพี่มันมาซ้อนอ่ะ ข้างหน้าผมเลย
ดาวอีกหนึ่งดาวสองละ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ตายแล้วหนึ่ง
โอ้
อยู่ไหนอีก
เฮ้ยหลัง
ขวาขวา ผมอ้อมนะผมอ้อมไกลเลยนะ
ได้ได้ได้
เราปั๊มยาแล้วไม่เป็นไร
ยาพี่พอ
โอเค อุ้ย
อุ้ย
ยิงดิ
เอาตายหมดตายหมด เอารถเอารถเฮ้ยเอารถคันนี้ออกเลย
เอ้ยเอาพี่เป็นไร
ตอน
ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วเฮ้ยมันไม่ระเบิดหรอกปั๊ม bandage ก่อนนะ bandage แล้วค่อย first aid
เพื่อนมันนั่งแทะขนมอยู่แน่เลยเอาเฮ้ยทำไม
อ๋อ ผม cancel โทษโทษโทษโอ้พี่ไอ้เหี้ยนี่มีเป๋าสาม airdrop ด้วย
ปั๊มยาแล้วยืนนิ่ง
การจอดแบบ professional เฮ้ยดูรถดิ
ๆจอดแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
อะไรของมันวะ
โอ้โห
还有还有
三个三个三个สามคนสามคน三个三个人三个人还有两个อ๋อ
เฮ้ยเจ็บเจ็บอยู่ เฮ้ยวิ่งขวาวิ่งขวา วิ่งไปหาแล้ว สวย
เกาะผมแตกหมดแล้วว่ะ เฮ้ยมีคนวิ่งมา ห้องเมียนห้องเมียนห้องเมียน อ๋อเอาเอา
เห็นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห โดนโดนเจ็บอ่ะ
หินตายยังอ่ะ
ยังยังยัง
เดี๋ยวเรา
ตายเลย
เอาปาระเบิดเข้าไป
有人有人。
还有还有。
สวยสวยสวย วิ่งมาตัวละ นั่นแหละ
ช้าไหลเวน
แตกเลย
หมดปะ
หมดหมดหมด วู้ let's go
ข้างหน้าเลย เจ็บเจ็บหนักหนึ่งตัว
ช้าอยู่ช้าอยู่
ขวาซ้าย
น็อกน็อกน็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายยิงซ้าย
หลังต้นไม้พี่
อ๋อหลังบ้านหลังบ้านเจอแล้วเจอแล้ว
หลังบ้านนะ พี่อ้อมขวาไปเดี๋ยวผมอ้อมซ้าย
ยากว่ะ
อู้เจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บมาก
ถอยมาถอยมา เย้
สวยพี่
ยังไงมันก็ต้องวิ่งอ่ะเพื่อน
นั่นๆออกมาแล้วออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว
น็อก
หลังหินหลังหินสามร้อย
หินใหญ่ๆปะ
ใช่หินใหญ่ที่มีต้นไม้อยู่ข้างๆอ่ะ
อ๋อสองตัวสองตัวสองตัวเห็นละ
รออยู่ข้างหลัง
อ้าวน็อกฮัลโหล
อ้าว เอาเอามันยิงมันยิงคนอื่นแล้ว
ยิงช็อตเลย
ตายไปดิ
สวยเพื่อน
ต้นหมอก
โดนตัวหนึ่ง
มึงแตกแน่ตัวเนี้ย
แต่เอ้ยน็อกน็อก
ทำอะไรพี่
ทำมาหน่อยสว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 ย
นี่นี่นี่ทีมามุมพี่นี่มุมนี้
ไหนวะ
นี่พี่ยืนป่ะ
โอ้ย
โอเคโอเคโอเค
มามุมที่พี่ยืนอ่ะแล้วก็มันจะมีเนินหิน
การต้องสั่นสะเทือน
ถอยพี่ถอยพี่ถอยถอยถอย
ร้อยยี่สิบแล้วจังหวะนี้ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไปแล้ว
เข้ามาทางกู ไอ้เหี้ยเขียวหน้ากูไปเลยไอ้สัส
เอ้าผิดมุมนี่หว่า
โอ้พี่น็อตจบแล้ว
มันหลายตี้ว่ะ วิ่งเนินล่างด้วยอย่าวิ่งถนน
ดาวดาวดาว แป้ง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 
เอ้า ไอ้เหี้ยเพื่อนบัง ที
น็อกอีกหนึ่ง น็อกสองน็อกสองเดี๋ยวกูดัน ไปช่วย
sorry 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 กูไม่มีหัวว่ะวัดยากมากเลย ยากปะวะ
ตายเลยสัตว์คาโนสโคไปดิ
รอดักตรงนั้นดิเออ
เฮ้ยกูไม่มีปืนแล้ว
ดาวหนึ่ง ซ้ำเลย
สวยสวย
แป้งแป้งซ้ายซ้ายซ้าย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ดาวดาวดาว
เออ อีกตัวหนึ่งกูคานแอบก่อน
หมดยังหมดยัง
มันดาวมันดาว มามาทำมาทำมาแจ๊
อุ้ยล้มแปงเอาดิแปงเอาดิ
ยิงดิแป้งยิงดิแป้ง
เอทีลงมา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 
ข้าวมาข้าวมา คานคานขึ้นมา
แป้งแป้งไปไป หมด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 
โอ้โหอยู่โถงข้างล่างอ่ะ
อีกวนอีกรอบนึงอ่ะถึง
เออ
มาแล้วมาแล้วอันเนี้ย
มาละ
อีกตัวหนึ่ง
ไปดิ
เอสเค
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
รอรออย่าเดิน
ตายแล้วตอนนี้
สวย
เห็นตัวเดียว
ใครยิงวะ
กูยิงกูยิง
ล้มไรทีอ่ะ
หมดปะ
แล้วเนี่ย
บอกว่าให้ปรับ ดี พี ไอ แล้วมันจะแม่นเชื่อกูดิ
ตายสองเหลือเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโคตรโลเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้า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 เออตรงนั้นแหละตามกูมา ตายหมดตายหมด
สวย
ดาวเหี้ย ใครใครสัตว์
ไปซ้ายอยู่ซ้าย
ดาวอีก วิ่งวิ่งวิ่ง
ซ้ายตัวหนึ่งเพื่อน
เพื่อนมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ซ้ายไฮไลท์ เฮ้ยจ้ากูเพื่อน เฮีย เข้าที
ตายละตายละมีคนมาชาร์จผม ดาวดาว
ไหนวะ
ในสโมกในสโมก หมดหมดหมด
เปล่า
สวย
สามตายสามเลย ดาวไปดีสัตว์ โว้
แฟดพี่แฟด ขึ้นได้
โอเคพี่
ต้องรีบเล่นไป
ตายแล้วพี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วพี่
สองตัวสองตัว
อุ้ยเฮียเอ้ย
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
เอส เค เอส
บนหัวพี่ ดาวหนึ่ง
หากูละ
ดาวสองดาวสอง เอาแจ๊ะ
เฮ้ยมันอ้อมยิงกูอ่ะโอ้โหเฮีย หลังหลังทีหลังทีหลังทีหลัง
ไหวไหมพี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้พี่เจ็บมากเจ็บมากหน้าผม
เนี่ย ไม่ไม่ได้ยินเสียงมันไง
สวยพี่หมดหมดหมดอ๋อ
มาล่าหน้ากู
สวยสวย
ยิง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 ชนะเลยยิงชนะเลยยิงยิงยิง ซ้ายมาซ้ายมา
คานหลบคานหลบ
ตัวเดียวปะ
ใช่ตัวเดียวตัวเดียว
ได้ปะ
ได้เลย
สวยเพื่อน
Help me.
แว่
Enemy. Oh, oh nice. One guy, one guy. Oh nice.
เคลียร์หน่อยใครลงคนแรกเคลียร์หน่อยดิกูดูให้
ต๊อกพี่ต๊อกพี่ต๊อก
เหี้ยไม่ถึง
ต๊อกลงก่อน
ตัวเดียวตัวเดียวตรงพวกมึงอ่ะตัวเดียว ซ้ายล่างซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่าง
เดี๋ยววะ
เข้าเข้าซ้ายไปแล้ว
อะไรใช่ไหม
เออซ้ายล่างซ้ายล่าง
ตามมาตามมาตามมา
มีไม่มีโอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยแปลงบังโอ้โหเพื่อน
เอาไอ้เหี้ยเอา
บังอะไร
ยิงกันเอง ยิงกันเองหมดเลย
มึงเห็นข้างในปะไอ้ตึกตรงนั้นมันเล็งมึงไงหน้าต่างอ่ะ
รอดหรอเหี้ย
ใช่เหรอวะ
ใช่กูพูดจริงเดี๋ยวกูแคป replay มึงดูเลย มันเล็งจะยิง
แล้วเป็น แล้วไปไหนแล้ววะ
นี่ไงมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไงไอ้เหี้ยเนี่ยแหละยิงมึง
นี่ไง
บนสุดได้เปรียบเว้ยมี เอ เค เว้ย
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ กูต้องแก้แบบโลกๆให้ ไหนวะ โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ กูเจ็บเพื่อนที ดูด้วยดูด้วยรู้นั่นแหละรู้นั่นแหละ
มีคานนี้มีคาน
โอ้ยเหี้ยฝั่งกู สวยพี่
สวยตายหมดตายหมด
นั่นไงตัว
สวยสวยหมดหมดหมด ดาวไปดิ ตายเลยบ้านข้างบนพี่บ้านข้างบน
ข้างล่างยิงจากไหนวะ
ดาวดาวดาว เมาเบิ้ล
ข้างหลังหิน
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดาวดาวดาว
ขึ้นไปซ้ายขึ้นไปซ้ายขึ้นไปซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรอด
เจ็บเจ็บโดนไปเม็ดหนึ่งเจ็บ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  สวยเพื่อนระวังลองวิ่งไปหาแล้ว ใจเย็นนะ
ไม่เห็น
รอรอรอพี่แบงค์พี่แบงค์
ดาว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 แปลงซ้ำเลยซ้ำเลย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อแหลกแหลกแหลกไอ้
สวย
ไอ้เหี้ยขนาดแหลกยังยิงได้
สวย
ยอมใจ
เยี่ยม
ไม่มี first aid ต้องเล่นวะ
พี่มีพี่มีพี่มี
เอ้า
แปลงถอยมา
ไอ้เหี้ย เออที่อื่นอีกเฮ้ยฟรีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
ใช่ไหมพี่เขาโอ้โหเหี้ยกี่คนวะ
สามคนสามคนมันเต้น
โอ้
เต้นมันเต้นนะยิงดิ
อยู่มันเต้นอยู่มันเต้นอยู่
มันยืนเต้นมันยืนเต้น
ยิงดิ
โอ้ยหัวสามหัวสามสวย
เออเฮ้ยตัดอวดสามเหรอ
ทำดิ
เต้นหน่อยเวนซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิ
สองนัดไป
สวย
นี่ไงสัตว์เล่น
ตายเลย
เล่นนี่
เต้นไหมล่ะมึงไอ้เหี้ย
โอ้แม่นกูอีก
สามตัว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 
โอเคชุดเดียวไปอีกแล้ว
หมดหมด
สวย โอ้โห ยอดจังวะ
ดาวหนึ่ง
มันมันมัน
พี่ปาไฟพี่ปาไฟ
แตกหมวกแตก
ดาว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 จ้ะ
เฮ้ย
หมวกแตกหลังหินหมวกแตก
ดันดันดันพี่ก๊อกพี่ก๊อกคาหลบพี่ก๊อกคาหลบ
จบแล้วหลังหินหมวกแตกหลังหิน
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
จะตายหา พี่ฝั่งพี่มัน
ฝั่งพี่ใช่ไหม
มันมันมันเข้าสโมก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 
หมดแล้ว
สวย
จอดพี่ โอ้เฉียดโอ้พี่ทำผมมีสองตัว
ลงมาพี่เลยลงมาพี่เลยลงมาเล่นทางพี่เลยโดดลงมาเลยซ้ายมือเจอดึงเพื่อนอยู่ ซ้ายมือเจอดึงเพื่อนอยู่ ซ้ำเลย
อุ้ยมันมีเพื่อนด้วยไอ้สัตว์
ระวังเพื่อน
ไอ้สัตว์มันเอาเพื่อน อ๋อพี่ครับ
หมดเพื่อน
สวยเพื่อน
แย่
ดึงเลยดึงเลย
ฟังเสียงดิ
เนินฝั่งนู้นแหละที่กูตายอ่ะ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน
สวย
What the fuck man?